สวัสดีครับ ชาว ThaiMyth ทุกท่าน กลับมาพบกับแอดแล้วรายการ ThaiMyth เล่าข่าวดังกันอีกครั้ง ณวินาทีนี้ โลกในปี 2026 ของเรา โอ้โห มันเดือดพล่านเหลือเกินนะครับ ชาว ThaiMyth ข่าวสงครามความขัดแย้งเนี่ย มันไม่ได้มาแค่รถถัง ไม่ได้มาแค่ขีปนาวุธแล้วนะ แต่มันมาในรูปแบบสงครามไซเบอร์ สงครามเศรษฐกิจ คือมันแทรกซึมอยู่ในหน้าจอมือถือเราทุกวินาทีเลย จนเราอดตั้งคำถามกับตัวเองไม่ได้ว่า ไอ้คำว่าสันติภาพที่ผู้นำโลกเขาพูดกันสวยหรูในห้องประชุมติดแอร์เย็นฉ่ำเนี่ย หน้าตาจริง ๆ ของมันเป็นยังไงแน่ๆมันซ่อนอยู่ที่ไหน ในสนธิสัญญาลับๆ ที่ลงนามกันด้วยปากกาหมึกซึมด้ามละเป็นล้านงั้นเหรอ แต่เชื่อแอดไหมครับชาว ThaiMyth ว่าคำตอบที่แท้จริงอาจจะไม่ได้อยู่ในที่เหล่านั้นเลย แต่อาจจะกำลังถูกจารึกด้วยซี่ขาของสุนัขจรจัดตัวหนึ่ง ที่มีปานรูปหัวใจสีขาวเด่นชัดอยู่กลางหน้าผาก วันนี้รายการ ThaiMyth เล่าข่าวดัง จะพาทุกท่านไปเจาะลึกเรื่องราวที่กลายเป็นปรากฏการณ์ไปทั่วโลก การเดินทางไกลกว่า 3,700 กิโลเมตรในอเมริกา ของคณะสงฆ์และเจ้าอโลกา สุนัขผู้ซื่อสัตย์ มิตรเราเป๊ะเลยครับ ที่ว่าเราจะมองปัจจุบันผ่านรอยประวัติศาสตร์ เพื่อคาดการณ์อนาคต และวันนี้เราจะมองปัจจุบันผ่านรอยเท้าเล็กๆ 4 รอยนี้ เพื่อคาดการณ์อนาคตของคำว่าสันติภาพไปด้วยกัน สำหรับคนไทยอย่างเราๆพอพูดคำว่าพระธุดงค์ภาพในหัวมันก็จะเป็นพระเดินในป่าเขา บรรยากาศสงบสงบใช่ไหมครับ แต่แอดบอกเลยว่าลบภาพนั้นทิ้งไปได้เลย การธุดงค์ครั้งนี้มันคือหนังคนละม้วน มันคือการธุดงค์บนป่าคอนกรีตที่โหดร้ายกว่าป่าจริง ๆ ไม่รู้กี่เท่า พื้นยางมะตอยแข็งๆร้อนๆ ท่ามกลางพายุหิมะที่หนาวเหน็บจนกระดูกแทบแตก แต่ที่สำคัญที่สุด เบื้องหลังเรื่องราวที่ดูสวยงาม อบอุ่นหัวใจนี้ ทีมงาน ThaiMyth เราเจาะลึกข้อมูลมาแล้วว่า มันมีโศกนาฏกรรมที่บีบหัวใจ และการตัดสินใจครั้งสำคัญที่เปลี่ยนทุกอย่างซ่อนอยู่ ต้องรอฟังให้จบนะครับ เพราะบทเรียนที่แท้จริงที่เงินซื้อไม่ได้ มันอยู่ตรงท้ายเรื่องนี่แหละครับ เอาละครับชาว ThaiMyth เรื่องราวทั้งหมดนี้ไม่ได้เริ่มต้นที่อเมริกา แต่ต้องย้อนกลับไปไกลถึงดินแดนพุทธภูมิ ประเทศอินเดีย ณ ที่นั่น พระภิกษุปัญญากละและคณะสงฆ์จากวัดฮวงเต๋า รัฐเท็กซัสกำลังเดินจาริกแสวงบุญอยู่ แล้วท่านก็ได้พบกับสุนัขจรจัดตัวหนึ่ง ผอมโซ ขนกระดำกระด่าง ก็เหมือนหมาข้างถนนทั่วไปที่เราเห็นจนชินตา แต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือนใคร และสะกดสายตาของพระอาจารย์ไว้ได้ คือแววตาของมันครับ แววตาที่ไม่ได้แสดงความหวาดกลัวหรืออ้อนวอนขออาหาร แต่มันเป็นแววตาที่แบบมุ่งมั่นอย่างประหลาด เหมือนมันเกิดมาเพื่อรอคอยการพบกันครั้งนี้ เจ้าหมาน้อยตัวนี้มันไม่ได้แค่เดินมาขออาหารแล้วก็จากไปเหมือนหมาตัวอื่นๆ แต่มันเลือกที่จะเดินตามครับชาว ThaiMyth พระท่านพยายามไล่แล้วไล่อีก ไม่ใช่ว่ารังเกียจนะ แต่เพราะรู้ดีว่าหนทางข้างหน้ามันอันตรายเกินกว่าที่สัตว์ตัวเล็กๆ จะรับไหว ไหนจะรถราไหนจะสัตว์อื่น แต่มันไม่ยอมกลับครับ มันเลือกแล้วว่าจะฝากชีวิตไว้กับคนกลุ่มนี้ และจุดเปลี่ยนสำคัญที่เหมือนเป็นการทำสัญญาร่วมชีวิต มันเกิดขึ้นในคืนที่หนาวเหน็บคืนหนึ่งกลางป่าอินเดีย คืนนั้นอากาศหนาวจนพระแทบจะมาวัดไม่ได้ เจ้าสุนัขตัวนี้มันไม่ได้แค่นอนเฝ้าอยู่ห่างๆ แต่มันค่อยๆ ขยับตัวเข้ามา เข้ามานอนเบียดข้างๆกายพระอาจารย์ ใช้ไออุ่นจากร่างกายผอมๆของมันถ่ายทอดให้มนุษย์ และวินาทีที่พระท่านแบ่งข้าวก้อนสุดท้ายในบาตรให้ มันไม่ใช่แค่การให้ทาน แต่มันคือการสร้างพันธสัญญาใจ ที่จะไม่มีวันทิ้งกัน เป็นความภักดีที่บริสุทธิ์ของสัตว์เดรัจฉานที่บางครั้งในสังคมมนุษย์ของเรายังหาได้ยากเลยครับ ทีนี้ปัญหาใหญ่ก็ตามมาเหมือนในหนังเลย การจะพาสุนัขจรจัดไร้หลักแหล่งข้ามทวีป จากอินเดียไปอเมริกาเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ มันคือกำแพงมหึมา ทั้งกฎหมาย ทั้งการตรวจโรค กักตัว ค่าใช้จ่ายที่ทีมงาน ThaiMyth เราไปสืบมา ตีเป็นเงินไทยก็หลายแสนบาทเลยทีเดียว ถ้าเป็นคนทั่วไปอาจจะคิดว่า โอ้ยก็แค่หมาตัวเดียวทิ้งไว้ก็ได้มั้ง จะลำบากทำไม แต่นี่คือจุดที่ทำให้เรื่องนี้มันยิ่งใหญ่ครับ การกระทำของคณะสงฆ์ครั้งนี้มันดังกว่าคำเทศนาใด ๆ เพราะมันคือการพิสูจน์ให้ทั้งโลกเห็นว่า ความเมตตาไม่มีพรมแดน สุดท้ายพวกท่านก็ทำสำเร็จ และตั้งชื่อใหม่ให้มันว่าอโลกา ซึ่งในภาษาบาลีแปลว่า แสงสว่าง และภารกิจ Walk for Peace หรือเดินเพื่อสันติภาพที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมในอเมริกา ก็ได้เริ่มต้นขึ้น เอาละครับ ชาว ThaiMyth เรามาเข้าสู่ช่วงที่ 2 รอยเท้าบนป่าคอนกรีต เส้นทางที่คณะสงฆ์และอโลกาเลือกเดินผ่านเนี่ย มันดันเป็นพื้นที่ที่คนอเมริกาเขาเรียกว่า Bible Belt หรือแปลเป็นไทยง่าย ๆ ก็คือ แดนคนคลั่งศาสนา ที่คนเขาเคร่งศาสนาคริสต์กันแบบสุดขั้วเลย การปรากฏตัวของพระสงฆ์ในชุดจีวรสีแปลกตา อาจจะสร้างความหวาดระแวงได้ง่าย ๆ เลยครับ แต่เชื่อไหมครับว่า อโลกากลายเป็นภาษาสากลที่ทลายกำแพงเหล่านั้นลงได้อย่างสิ้นเชิง ความไร้เลียงสาของมันกลายเป็นสะพานเชื่อมให้ชาวบ้านที่ตอนแรกมองอย่างไม่ไว้ใจ ลดกระจกรถลงมาทักทาย เปิดประตูบ้านมามอบน้ำดื่มให้ นี่แหละครับ ทูตสันถวไมตรีสี่ขาของจริง ในขณะที่มนุษย์เราสร้างศาสนา สร้างความเชื่อขึ้นมาเพื่อแบ่งแยก แต่ความไร้เดียงสาของสุนัขกลับเชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกัน มันช่างย้อนแย้ง แล้วก็จิกกัดความเป็นมนุษย์ของเราได้เจ็บแสบจริง ๆ ครับ ลองนึกภาพตามแอดนะครับ เท้าของพระสงฆ์ที่ต้องย่ำไปบนพื้นถนนแข็งๆ จนแตกพอง เลือดซิบๆ เทียบกับอุ้งเท้าสุนัขที่แข็งแกร่งเดินเคียงข้างไปไม่ห่าง ทีมงาน ThaiMyth ของเราไปค้นข้อมูลมาแล้วครับว่า อโลกาไม่ใช่สุนัขพันทางธรรมดา แต่มันคือสุนัขสายพันธุ์โบราณที่เรียกว่า Indian Pariah ที่ธรรมชาติสร้างมาให้เป็นนักเดินทางโดยเฉพาะครับ อุ้งเท้าของมันถูกออกแบบมาเพื่อการเดินไกลโดยกำเนิด มันแทบจะเป็นสุนัขสายพันธุ์เดียวในโลก ที่วิวัฒนาการมาโดยไม่ถูกมนุษย์จับไปผสมมั่วซั่ว มันคือการทำงานร่วมกันที่สมบูรณ์แบบระหว่าง สติและความอดทนของพระ กับสรีระที่ธรรมชาติสร้างมาของสุนัข ท่ามกลางความเหนื่อยล้า ความโหดร้ายของเส้นทาง เจ้าอโลกานี่แหละครับ ที่เป็นเหมือนแสงสว่าง สมชื่อมันเลย ในวันที่หิมะตกหนักจนทุกคนแทบขาดใจ เรากลับได้เห็นภาพมันวิ่งไล่งับเกล็ดหิมะอย่างร่าเริง หรือเดินเข้ามาเอาหัวดุนขาพระอาจารย์เบาๆเหมือนจะคอยให้กำลังใจ มันเป็นพลังงานบริสุทธิ์ที่ทำให้ทุกคนก้าวต่อไปได้จริง ๆ จนเราได้เห็นภาพที่น่าประทับใจ คนขับรถบรรทุก 18 ล้อหน้าตาดุดัน ยอมจอดรถข้างทางลงมาถอดหมวกแสดงความเคารพ หรือเด็กน้อยที่วิ่งเอาตุ๊กตาหมีมาคล้องคอให้อโลกา วินาทีเหล่านั้นสันติภาพไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยครับ แต่มันเกิดขึ้นแล้วจริง ๆ บนไหล่ทางถนนเส้นนั้น แต่ชาว ThaiMyth ครับ เรื่องราวดีๆ ภาพสวยๆ แบบนี้ มันกำลังจะถูกฉีกกระชาก ด้วยเสียงเบรกที่ดังลั่น และเสียงเหล็กบดขยี้กัน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของบทเรียนที่แท้จริงของเรื่องนี้ ที่ช่อง ThaiMyth ของเราจะเจาะลึกให้ถึงแก่น ว่าทำไมเรื่องนี้ถึงสอนอะไรเราได้มากกว่าแค่นิทานก่อนนอน และแล้วก็มาถึงช่วงที่ 3 ช่วงเวลาแห่งโศกนาฏกรรมและการให้อภัยที่เหนือมนุษย์ เช้าวันที่ 19 พฤศจิกายน 2025 ใกล้เมืองมาร์แชลรัฐเท็กซัส บรรยากาศวันนั้นมันดูสงบจนน่าใจหาย เหมือนเป็นลางร้าย จู่ๆความเงียบก็ถูกฉีกกระชากด้วยเสียงเบรกของรถยนต์ที่ลากยาว ตามมาด้วยเสียงกระแทกดังสนั่น รถกระบะคันหนึ่งพุ่งเข้าชนขบวนเดินธุดงค์อย่างจัง ที่น่าเจ็บปวดใจคือ คณะสงฆ์ไม่ได้ประมาทเลยนะครับ พวกท่านมีรถนิรภัย หรือรถที่ขับช้าๆ ปิดท้ายขบวนเพื่อเป็นการชนอยู่แล้ว แต่รถคู่กรณีกลับพุ่งชนรถนิรภัยคันนั้น จนอัดก๊อปปี้ แล้วยังไถลไปกระแทกพระสงฆ์สองรูปอย่างรุนแรง มันสะท้อนสัจธรรมของชีวิตเลยครับว่า ต่อให้เราป้องกันดีแค่ไหน อุบัติเหตุก็คืออุบัติเหตุ มันเกิดขึ้นได้เสมอ ผลลัพธ์มันน่าเศร้ามากครับท่านบันเต ดำอาการสาหัสที่สุด จนแพทย์ต้องตัดสินใจ ตัดขาของท่านเพื่อรักษาชีวิตไว้ เช้าวันรุ่งขึ้น ขบวน Walk for Peace ยังคงต้องเดินหน้าต่อ แต่ตำแหน่งที่ท่านบันเตดำเคยเดิน วันนี้มันกลับว่างเปล่าครับชาว ThaiMyth ภาพที่บีบหัวใจคนทั้งโลกและเป็นภาพที่ทีมงาน ThaiMyth เราดูแล้วสะเทือนใจที่สุด คือภาพที่เจ้าอโลกาเดินไปข้างหน้า แต่ก็คอยหันหลังกลับมามองความว่างเปล่านั้นเป็นระยะระยะ แววตาของมันเต็มไปด้วยความสับสน เหมือนกำลังรอคอยเพื่อนรักที่หายไป และไม่เข้าใจว่าทำไมเพื่อนร่วมทางคนสำคัญถึงไม่อยู่ตรงนั้น ในวินาทีนั้นเอง โลกโซเชียลก็ลุกเป็นไฟครับ ความโกรธแค้นปะทุขึ้น ผู้คนพร้อมจะล่าแม่มดตามหาตัวคนขับรถต้นเหตุ พร้อมจะตั้งศาลเตี้ยพิพากษาชีวิตเขาทันที แต่แล้วเสียงที่ดังออกมาจากโรงพยาบาล กลับเป็นเสียงที่หยุดวงจรแห่งความเกลียดชังนั้นได้ชะงัด เสียงของท่านบันเตดำนั่นเองครับ ท่านไม่ได้โกรธแค้น ท่านไม่ได้เรียกร้อนอะไรเลย ท่านฝากข้อความออกมาบอกทุกคนว่า ขาของอาตมาเสียไปแล้ว แต่ใจของอาตมายังสมบูรณ์ดี นี่ไม่ใช่แค่การพูดให้ดูเป็นคนดี พูดให้ดูโลกสวยนะครับ แต่นี่คือการให้อภัยอย่างเป็นรูปธรรมที่ทรงพลังที่สุด เพราะมันได้ปกป้องชีวิตของคนขับรถ จากการถูกสังคมรุมประชาทัณฑ์ที่อาจจะรุนแรงกว่ากฎหมายด้วยซ้ำ นี่แหละครับ สันติภาพที่แท้จริงที่รายการ ThaiMyth เล่าข่าวดังอยากจะสื่อสารออกไป มันไม่ใช่แค่การพูดว่าเรารักกัน แต่สันติภาพที่แท้จริง คือการไม่โกรธและให้อภัย ในวันที่เรามีสิทธิ์ที่จะโกรธและเกลียดได้มากที่สุด นี่คือแก่นของเรื่องราวทั้งหมดครับ และนี่คือบทสรุปจากเรื่องราวทั้งหมดที่ ThaiMyth เราอยากจะมอบให้ครับ เรื่องราวนี้สอนบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ให้เรา 3 ข้อ 1 คือความภักดีที่เราได้เรียนรู้จากอโลกา ว่าเพื่อนแท้ไม่ได้ดูกันที่เผ่าพันธุ์ แต่ดูที่การกระทำในวันที่ยากลำบาก 2 คือความเพียรจากการเดินทาง ที่สอนเราว่าสันติภาพไม่ใช่ปลายทางที่สวยหรู แต่คือหยาดเหงื่อและความอดทนในทุกย่างก้าว และ 3 บทเรียนที่สำคัญที่สุดจากท่านบันเตดำคือการให้อภัย ว่ามันไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดที่จะหยุดวงจรความรุนแรง ธรรมชาติได้ประทับตรารูปหัวใจสีขาวไว้กลางหน้าผากเจ้าอโลกามาตั้งแต่เกิด มันเหมือนเป็นสารจากสวรรค์ที่บอกใบ้เรามาตลอดว่า สันติภาพที่แท้จริงที่มนุษย์เราโหยหา มันไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล ไม่ได้อยู่ที่ใครอื่น แต่มันเริ่มต้นที่หัวใจของเราแต่ละคนนี้เองครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ แอด ในนามของ ThaiMyth เล่าข่าวดัง อยากจะทิ้งคำถามสุดท้ายไว้ให้ชาว ThaiMyth ได้ขบคิดกันเป็นการบ้านครับว่า ในวันที่ชีวิตของคุณพัง หรือถูกใครทำให้เจ็บเจียนตาย หัวใจของคุณพร้อมที่จะให้อภัยและก้าวเดินต่อไปอย่างพวกเขาแล้วหรือยัง ถ้าเรื่องราวนี้มันทรงพลังพอที่จะสั่นสะเทือนหัวใจคุณได้ แอดก็อยากจะชวนให้ชาว ThaiMyth ช่วยกันแชร์เรื่องราวนี้ออกไปครับ ไม่ใช่เพื่ออะไร แต่เพื่อให้พลังแห่งการให้อภัย ได้สร้างแรงกระเพื่อมในสังคมของเรา ให้มันไปตบหน้าพวกที่ชอบสร้างความเกลียดชังในโลกออนไลน์ และอยากชวนให้มาคอมเมนต์ถกเถียงกันในประเด็นการให้อภัยที่ทำได้จริง ในวันที่เราเจ็บปวดที่สุด มันเป็นไปได้แค่ไหนสำหรับคนธรรมดาอย่างเราๆ แอดจะรออ่านทุกความคิดเห็นของชาว ThaiMyth เลยครับ สำหรับวันนี้ ThaiMyth เล่าข่าวดัง และแอด สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ